สบายดีสบายดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะนี่ก็ หาทุกคนได้เบิ่งสาวลีเก็บมักทั่วเฮียลี
ยัง
มาทางนี้มาทางนี้จังไร เอออันลุ่มมันแด้เออสาวลีก็สร้างแล้วเลยเอาไปเฮ็ดหยังกิน
ต้ม ต้มเถอะปลา
อ่าเอาไปต้ม ต้มซะปลา
อืม
โอ้สร้างเฮ็ดได้นี่นี่นี่เข้าไปนั่งหัน
ฮะ
นั่งนะ ขอบใจเด้อแม่เจวอน ตอนนี้สาวลี่ได้กินแล้วเด้อมักทั่วนะเออ ลูกก็เอาไปตำสุกินเท่านึงแล้วตำสุกินเพิ่นว่าแซ่บว่าซั่น <laughs> มามื้อนี้ เพิ่นก็ ตั้งแต่เอ้ยนกไปหุ่นบ่ได้มาเก็บจากบ้านเท่านึง
เก็บ
เก็บ
อืมเก็บชำนี่นึงหอเก็บ
เออเก็บไปแล้วไปเฮ็ดหยังกิน
ตำ
ตำโอ้แซ่บคือเอ้ยนกตำสุกินบ่
อืม เลย
อ่าตำกินแซ่บๆเด้อมื้อหน้าเราตำสู่เอ้ยนกกินเด้อเอ้ยนกก็ยังตำสู่ลีกิน นี่เป็นลายลายแม่ <laughs> ตอนนี้โดย
ไอ้นก เอื้อยเอื้อยไอ้นกเก็บไปค่ายเลยตี ซ้ำนี่
อ่า
ค่ายได้เงินเออ
เออคันถ้ามันน้อยใหญ่ซ้ำนี้แล้วเราเก็บไปขายได้
อืมได้
อืม ตอนนี้ให้เรากินก่อนนะเรากินกันเรากินเรื่อยแล้วเราจังเก็บไปขาย
เก็บไปค่าย
เออ นี่มาทางนี้เด้อยู่ข้างนอก มังอันนี้เคยกินบ่ลิ มังนี่นะ เคยกินบ่เออ
มักนี่ เออ
เขาเอิ้นมักอัน มักอีปูบ่
จะ
เขาบอกให้ป้อนหูบุหูบึงได้ อันมังอันนี้นะ ป้อนหูบึงแล้วฟ้าห้า อันเบิ่งเบิ่งเอามักย่างได้ว่ามักน้อยอันแน่มักมักน้อยสินี้นะเฮาเฮาปะเฮาย่างก่อน
อืม
มักน้อยสินี้นะเอาแต่มักย่างๆแบบนี้ มักแบบนี้ก็ กำลังกิน สาลีมาเก็บแล้วเด้อมะเขือกะ กำลังเป็นมะเขือกะได้สาลีก็มาเก็บไปแกงตลอดเนาะ
แกงตลอด
อันนะนั่งนะมักย่างนะ เอ้ยเอ้ยนกมาเบิ่งมาปาดมาคั่วอย่างเงี้ยยังน้อยย่างหลายก็ดอกสาวลี่นี่บ่เก็บไปกินเนื้อว่ะมันเป็นหลายเด้เนาะ
อืมเป็นไร
โอ้ แหงตกแล้วลี่เอ้ยจะหายอีตกกว่าเนี้ยหอมอันเอ้ยนกมาเก็บยังบ่มีเฮือแต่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 แหงเนี่ยอีได้เอายามาพ่นบ่
ผู้ได้สั่น
พ่นยาจะว่ามักหัวกำลังเป็นมาก
มันเป็นมาก
ได้กินมากมันเนี้ยสะได้มื้อหน้าเราไปเบิ่งนอบ่ไปหานอบอนอันอันนาบอนนานะ
บนนา
เออนอไล่เอามาเหรอเอ้ยนกอีแก้งสุกินเฮาเอามักบวบนี่แดเอามักอันอีปูนี่แดเก็บมักทั่วนี้ใส่แกง
นอนไร แจ้ง
เอออีแกงสุกินเด้อสาวลีเห็นก็หูจักแตงอยู่ครัวกินทุกคนเอ้ยเพิ่นแกงปลาดุกเหรอเพิ่นมาเอาอันมักทั่วอันมักอันนั้นไปแกงซะปลาดุกว่าซั่นตอนนี้เพิ่นก็ต้มปลาไว้หุ่นแล้วเนาะต้มปลาไว้แล้ว <coughs> ทั่วก็งามงามขอบบุญขอบคุณแม่แจวอนเด้อที่ช่วยเหลือเผ่าตองเหลืองของเฮาเนาะตอนนี้เพิ่นก็ผักที่ปลูกไว้ก็พออยู่พอกินแล้วเพิ่นก็มาตัดตัดเป็นท่อนเลยตัดสั้นแน่อ่าเพื่อเราตักมันจะง่ายกำโฮบกันหลายๆอันอันก็ได้ลีเราตัดซะนะเราตัดเทื่อละน้อยแล้วมันซ่านี่เพิ่นก็ต้มปลาดุกทะล้วนทะล้วนทะล้วนอืมแกงแล้วก็เอิ้นกันมากินเบิดทุกคนเด้อ
หน่อย
มันได้กินนำกันเบิดทุกคนเลยโอ้โหเบิ่งไก่ก็มาสลอสแลอยู่หั่นคือบ่เข้านอนไก่เอ้ย <laughs> อืมจับโฮบกันเลยเอ้ยนกแกงละลาเอ้ยนกก็แกงเบิดเนี่ยมักหัวน่ะแซ่บ
มันว่าก็แกงนั่นละก็แซ่บ
เอ้ย ตัดสั้นแน่ยาวคือเก่าแล้วตัดสั้นๆให้มันพอดีเราเอาบ่วงตักง่ายยังว่าหน่อย <laughs> เอ๊ะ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 เห็นไก่นี่ไอเห็นไก่มึงเอ้ยลีควักกินนี่ไม่หาเบิ่งไก่เด้กุ๊ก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 ไอ้บุญมีก็เบิ่งดีดีเฮียลูกบุญมีเอ้ยบุญมีบุญมีเบิ่งแม่เฮียไอ้บุญมีจ้าเอบ่ลูกบ่บ่เอาของแม่ <laughs> ไอ้น้อยๆคนน้อยๆอีแม่อืมไก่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 ก็งามงามกอกอไก่กอไก่ไก่กอกอไก่ไก่บ่าวนู่นกะบอกให้เอาอันไม้ขึ้นมาไว้เอาไม้ขึ้นมาไว้มันได้เอารถซิ่งมาจอดนี่เพิ่นก็เก็บเมียนได้เฮาขนาดเพิ่นดีใจอีได้รถซิ่ง <coughs> จะเอามาไว้เพื่อว่าเป็นอันจูงใจเพิ่นให้เพิ่นอยู่นำพวกเฮาทุกคนเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างอยู่นี้ <coughs> คือว่าเนาะเขาไปป่าก็เป็นวิถีชีวิตของพวกเขาแต่เฮาก็ดีต้นเขาเจ้าหั้นนะอยากให้เขาเจ้าหลุดพ้นทุกคนต่อหน้าไปกะเครื่องป่าของดงก็บ่แม่นว่าจิมีอุดมสมบูรณ์อยู่หั้นตลอดเนาะมันก็มีหมดมีนั้นไปบัดฮอดยามมันหมดเด้เฮาจิเอาซะมากินเฮาบ่ฮู้วิธีหาอยู่หากินอยู่ทางนอกเฮาบ่ฮู้การทำมาหากินอยู่นำบ้านนำเมืองเฮาเป็นสะใดเฮาต้องได้หัดเขาเจ้าสอนเขาเจ้าค่อยเป็นค่อยไปดังนั้นแหละทุกคนอดทนสู้ๆไปพร้อมๆกันทุกคนเอ่ยเพื่อว่าให้เพิ่นหลุดพ้นเนาะ เฮ้ย
โอ้ยาชุบปุ๊บ
เออ ซุปยาปลุกข้างนอก
ชุบยาปุ๊บ
ของแม่นี่อาซามอแล้วซามอทั่วเปื่อยแล้วก็ปรุงเลยเด้อ ปลากระสุกแล้วแหละ อ้าว โอเคเนาะทุกคนเนาะตอนนี้สาวลี่เพิ่นก็คั่วกินเดี๋ยว สาวนกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนทุกคนเพราะว่าอยู่นี่ก็คิวยาบ่เท่าจันเด้เนาะเดี๋ยวสาวนกก็จะได้ พาลูกบุญมีออกไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะทุกคนเนาะ เฉพาะคลิปนี้สาวนกขอกล่าวคำว่า สบายดี